ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ครูอ้วนเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับเนาะ วันนี้ยายอยู่ข้างบ้านนะครับ ผู้เฒ่านะครับ เฮ็ดยำบักม่วงมาฝากครับพี่น้อง เบิ่งอันนี้บ่แม่นฝีมือครูอ้วนเด้ เป็นไงครับพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้อง <laughs> หอม รสชาติได้ รสชาติได้ มะม่วงผสมแบบไหนครับพี่น้องครับ นี่ นั่นเจ็บท้องเหรอ
มันจะเจ็บท้องครูอ้วน
อีกคำหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไป นี่พี่น้องครับ นี่ นี่เป็นไงครับพี่น้อง หอมเน้นๆ หอมเน้นๆ ฝีมือยายข้างบ้านนะครับนี่ คือว่าครูอ้วนมีโรคกระเพาะนะครับเนาะ แต่อีกคำหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป พี่น้องครับ โอ้ ฝีมือคุณยายข้างบ้านครับผม สุดยอดเลยพี่น้อง หอม หอมมาก
คำสุดท้ายโดนแล้วเด้ครูอ้วน
ฮะ
คำสุดท้ายโดนแล้วเด้
นี่คำสุดท้ายคำนี้ <laughs> นี่ครับ